มอบให้เชิญให้มาหาเป๋าด้วยเชิญ
ควักเอาว่านะควักเอาว่านะ
ผู้ขาชื่อเท่าลี่ ได้เห็นต้นหนึ่งต้นอุทิศให้เจ้ากรรมใหญ่ในเวรขอให้ผู้ขาหายพยาธิโลกาโดยเถิดขน้อยชื่อนางปัญหา
ควักเอาช่อง
อันนี้นี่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 
สาลี ได้จากต้นกระเพชรหนึ่งต้นมอบให้แก่เจ้ากรรมนายเวร
ยัง
อ่ะ
ขอให้ผู้ขาชื่อนางปัญหาสาลีหายพยาธิ
เอาเอาสองช่องเลยบ่
บอกแล้วว่าช่องเดียวแล้วเนาะ
โลกาโดยเถิดอาต่อมานี้ผู้ขาชื่อนางพ่อดี
ว่าเจ้าเดียวกัน
ข้าวบุญข้าวบุญ
ได้จากต้นกระเพชร
อาบุญเพิ่นว่า
ข้าวบุญน้ำพุตู้เด้อ
อุทิศ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุขุทุกคนเนาะตอนนี้สะท้องกสิมาเตรียมของใส่บาตรก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย ลูกชายก็ยังบ่ตื่นเขาสิเตรียมเป็นชุดเป็นชุด แบบที่แล้วเนาะ ตื่นแล้วแต่ว่ายังบ่มาพ่อแม่พี่น้องเลย เพิ่นแต่สะท้องนี่กะเรียบร้อยแล้ว ก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เราก็สิมาเตรียมข้าวใส่บาตร ที่ใส่แบบว่าสะท้องที่ใส่ถุงแบบที่เลยเนาะ ใส่บาตรอย่างสิบบาทนี้ ตักเข่าก่อน เราก็สิใส่แบบ ใส่ถุงแบบนี้นะพี่น้อง เพราะมันสิบ่ได้แบบว่าเปื้อนเนาะ แต่งสะท้องแต่งสองชุดพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า น้องสาธิตชุดหนึ่งเนาะสะท้องชุดหนึ่งคนละชุด พ่ออยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเลย เมื่อนี้ดีแต่ว่าฝนบ่ตกเนาะ ก็โอเคอยู่ แต่เก่าฝนตกโอ้ยเปื้อน ทางนี้ก็เปื้อนพอแล้วแหละ ลูกชายกะคือสมอยอยู่เห็นมากเพื่อ ว่าว่าอยากใส่บาตรแม่แต่งให้แล้วคือสมอยอยู่ จักสิเว้าจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าเพื่อนเราสิไปนอนเพื่อนย่าเพื่อนเพื่อนกับบ่บอกสะท้องนี่ก็ คือมื้อเช้าเมื่อวานนี่ก็ เพิ่นเข้ามาเฮือน กับโทรไปกับบ่ฮับ บอกแล้วบอกอีกจักสิบอกจังใด จักสิติดอีหยังกระดกกระเดีย สะท้องกับบ่จักพกสิเว้าแหละ ว่าติดกันกระดกกระเดีย มันสิมีสี่บาทเนาะพ่อแม่พี่น้อง สี่บาทแล้วก็ เราก็สิ ใส่ อย่างละถุงเลย โทรไปก็บ่ยอมมาลูกชายก็ได้ ถ้าใส่บาตรก็สิใส่สิบเนาะตรงนี้เนาะ เบิ่งสาวทองสิลองโทรเบิ่งก่อน บ่มาแต่งโตวเลย โทรก็บ่รับอีกเด้อ อืม บ่รับสายอีก ไปใส่ เวลาโทรไปก็บ่รับ สิว่าจั่งใด บ่รับสาย
อย่าขึ้นเอาขึ้นเอาไม่มีรถ
ท้องก็สิเตรียมเป็นชุดแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นเนื้อเนาะ เอาก็สิใส่ถุงแบบนี้เลย มีข้าวต้ม ขนม มีกล้วย มีนม มีน้ำ มีของที่เราสิใส่แหละพ่อแม่พี่น้อง แล้วแล้วแต่ว่าเราสิใส่หยังลงไปเนาะ แล้วก็จัดเป็นชุด ว่าเฉพาะสิจัดเป็นชุดแบบนี้เพราะว่ามันสิได้ใส่ง่าย ถ้าเราสิไปเก็บทีละชิ้นก็มันก็ แบบมันซ่านะ สาวทองก็สิใส่แบบนี้ จัดเป็นชุดไว้แบบนี้เลย มีแอปเปิ้ลมีขนมมีนมมี ของกินอะไรเนาะ แล้วก็ แต่ว่าสาวทองสาวทองสิใส่ตะกร้าเพราะว่า ขันนะมีอยู่แต่ว่ามันน้อยเนาะ สำหรับสาวทองมัน ใส่ยาก ทองก็สิเลี้ยงใส่ตะกร้าสิเลย ไปตักใส่ตักใส่แล้ว เป็นบาท มันก็พอดีเต็มตะกร้า เดี๋ยวสิให้น้องสาธิตเพิ่นใส่ขันเพิ่น เพิ่นเป็นผู้บ่าวเดี๋ยวเพิ่นอายคน แต่ว่าขันสาวทองก็มีหลายอยู่ แม่ก็มายืมไป ประมาณนี้ โทรไปก็บ่ยอมรับแล้วก็บ่บ่ยอมโทรกลับอีกแล้ว ลูกชายก็ได้ สิว่าจังได ให้แม่เตรียมของใส่บาตรให้ค่ะเจ้าของยังบ่มา ต้องก็สิเร่งให้เพิ่น เอาก็สิมีเงินใส่ทุก ทุกถุงแล้วพ่อแม่พี่น้อง ใส่ขันให้เพิ่น นี่คือว่าขันมันก็น้อยโพด ใส่สองสามชุดก็เต็มแล้วนี่ บาทกับสี่บาท ใส่ประมาณนี้แหละ มาจุกเอา เวลาที่ใส่ก็จังแก้เอา กันเหี่ย จะประมาณนี้ นี่ก็ดอกไม้ เตรียมไว้ให้ลูกตัวนี้ก็ได้ ลูกกับลูกยังบ่มา มัดปากไว้ก่อน ยำเฮียนรถ ก็สิมีเงินทุกอันเนาะก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง ของใส่บาตรห้อง ข้าวกระจกเรียบร้อยแล้ว ในของสะท้อง ใส่ตะกร้าสบาย มันใหญ่ แต่เหี่ยวไปยังซี่แล้วเนาะ ลูกชายก็ยังบ่มา โทรอีกก่อน โทรยากโทรช้าทำไมสาธิตอีกเลย เจ็ดโมงกว่า ยังบ่มาแต่งตัวอยู่ บ่รับสาย มานะแม่ลูก เจ้าบ่ไปนะใส่บาตรนะ เจ้ยบ่รับสายเจ้ย
ก็พี่น้องเด้อ
แล้ว
เออก็ให้ล่ำนากันนะพี่น้องเนาะตั้งต้นไปทางตะวันออก
ย่างมาเหือแตกเหือแตน
เอ่อย่างลงทางใต้ทางตะวันตกพี่ล่ะพี่น้องเฮาเด้อ เออก็ให้ใจกันค่อยๆกันนาเจ้านะพี่น้องเนาะ
ไปเพิ่นลุกเฮาก็
เรียนพวกใจต้องกันนะพี่น้อง
นั่งต่อ ได้คือบ่มีค่ะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
หาเงินหาเงิน
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
กำลังลังไปใส่
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออไปนั่งศาสตร์ ไปนั่งศาสตร์ปะ
นะโมตัสสะนะตติวิตวานะเนตาวิวิจุปตวาโมขังโตขังอาทิปรยานาโรนาสัพปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายาสัพพปรินัง
ดำเอ้ย ดำ ดำเอ้ย
คือจ่า
ดำเอ้ย
คือจ่าคือจ่าเนี่ย คือจ่าเนี่ยเราเลยอุ่มลงมานะ
เออ
เองว่า
จ้า เออ
โอ้ยโมเมนต์เกิดพอนี่นะ
เออ เกือบ หาซี่เอาที่เกือบพ่อเพิ่นเพิ่นว่ะ บ่ได้แม่นเกือบพ่อจะได้
อืมเรานั่งเผาอยู่
เออ นาง นางดำน้อยเพิ่น
เห็นว่าเห็นว่าเห็นว่าเอ้ยโอเอ้ยโอแตกอ่ะเอ้ยโอแตกเหรอห้องไหมโอแตกเหรอ
โอ้ วัด
ห้องอะไรไหม
วัดไผนะวัด
เออ
อันเพิ่นเพิ่นเพิ่นเมนกี่ตมก็แอะแอะเขาเลยชู <laughs> จัด
ผู้ทางตัดผม
แอะแอะ โอ้ย เมนกี่ตมก็เลื่อนเพิ่น
ยางไว้ยางวะ
ไปย่างไปย่างไป ย่างไปหาไอ้โอไว้
ไปไหม
ย่างแกะไว้
เห็นบ่ตู้ตู้
ย่างจะ
เห็นบ่ตู้
ไปไป
พูนตู้พูน มันหาเดียวแหละ
พุ่นพุ่น
หาเดียวไปตู้เพิ่นพุ่นได้
หาตัวเตี้ยเลย เตี้ยบ่ได้มาเปล่า
เห็นว่าเห็นว่าหอบหอบเห็นว่ามา ตู้
ใส่ตัวเตี้ยนะใส่ตัวเตี้ยนะ
หาเดียวเบิ่งหอบได้
ตัวเตี้ยบ่ได้มาจ้ะ อ่า
ใช่ลูก
วัดเฮ็ดได้ไอ้ขี้เดียดขี้ตมนะวัด วัดเฮ็ดได้ขี้เดียดขี้ตมนะแอะตี <laughs> เพิ่นขี้เดียดขี้ตมเด้ เฮ็ดได้ได้ลูกเฮ็ดได้ เหม็นเหม็นเหม็นเฮ็ดได้ เออ ดิโอ้ยขี้เดียดเด้เฮ็ดมาสุดทาง มึงขาใหญ่คือฉันแหละนี่ ขาใหญ่คืออาแหละนี่ ไม่ต้องห่วง ขาอาแหละนี่ขาอาแหละนี่
ไม่แม่รุ่นมาเลย
<laughs> บ่ต้องห่วง วาสนาได้แนวอาแน่แน่
งามบ่งามบ่
ดำอีดำ ขาใหญ่ขาใหญ่
นี่มันมันเน่าแล้ว
จะลุกมาให้เห็นยังจะลุกมาให้เห็นยังกลางคืนน่ะ ฮะ
งามบ่
ดมดม ดม ดมดมดม
ดมมึงอ่ะดมมึง
จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บดู ว่า จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ <laughs> เปิดได้ใช่ไหม
ใช่ลูก
เอา บ้าบ่
น่ะ เออเอาแมวให้เอาแมวให้
บ้าบ่ เฮ้ย
เบิ่งเราอุ้มลงมาจนหอดยังสีมังงอกเราอยู่
ที่มาให้กันอีกกันอุ้มเพื่อแตกเพื่อแตนเพิ่นมีแต่แอะแอะซื่อๆ โอ้ แม่น้องเชอร์กะ ไปละ สบายบ่ต้องรีบบ่ต้องรีบรีบแล้วมันสิฮ้อน มาวัด เอาได้นั่งคักนะจุบจุบ เอ้ยสาวเด้อเอ้ยจะคือน้ำเพชรตอนให้น้ำเพชร น้ำเพชรเดินเดิน
โดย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 
สาวน้ำเพชรนี่
ป้าป้าจักไปทางไหนป้าป้าได้ใส่อยู่บ่ ไปยืนซิ่งงูหวยเข่าแล้วบ่ได้เข่าไปชัก
อืม ป่าไม่ได้ใส่ซ้ำจ้ะ เราหาเราวางแผนนั่นสิอันเอารถเราขึ้นก็จักจะเอาขึ้นได้ฮะ
จนเดอวะมากิน
น้ำก็เมนเมนซะ
ว่าว่า
ยกยกตะกร้าจนข้างเลย
อย่าเทศแล้วอะ
<laughs> ข้างเลยติกำลังคิดในรถได้ว่าสิเอาขึ้นจังได้ อะสิคุดสิเริ่มตัวใดก่อนนะ ลุงหนวดบ่อยู่ว่ามื้อนี้
อยาก
เนาะถ้าลุงหนวดอยู่ <laughs> เป็น
ป้าป้ามาแล้ว
ตามตามหาคนไปอันดึงเด้อ <laughs> ลุงหนวดบ่อยู่ว่ามื้อนี้ โทษโทษหาลุงหนวดดิ
ใช่แล้วว่าของมันยิง
ผู้ใส่ก็ใส่อันนี้
ใช่แล้ว
มาวัด โทรหาลุงหนวดเด้อ
แดงๆอะมันแดงๆมวนอยู่
แดงแดงเฮ้ย
แดงนั่น
เด้อวัด บอกลุงหนวดเจ้าเด้อมาซอยเด้อ ลุงหนวดเจ้าเฮ็ดมันเหม็นแล้วหนทางน่ะ <laughs> เออแต่ช่างได้เพิ่นเอ๊ะ
เฮ้ยโถแต่ นั่นเป็นใหญ่
เอ๊ะอยู่ <laughs> น้อยๆก็คือจักเหม็น
ใช่ลูกแค่ขี้ตมมินอยู่ไส
ขี้ตมเหม็นเฮ็ดได้วัด
เฮ็ดอะไรลูก
เดี๋ยวบางแน่คือคนหลายแท้
เดี๋ยวแนมหาตู้เตี้ยบ่แนมหาตู้เตี้ยบ่ได้เห็นบ่เห็นบ่แนมหาลูกแนมหาลูก แนมหาลูก
เหม็นขี้ตมเฮ็ดได้เหม็นขี้ตมนะ
แนมหาได้ค่ะบ่เห็นได้
แต่เลย ใช้ตู้เตี้ยนะ นานบ่เห็นตู้เตี้ยมันชับ นายคนน้อยๆก็มีหนวดอัน
อ่ะเดี๋ยวแม่ไปใส่ก็เดี๋ยวอายุน้ำพอ
จอย คนน้อยๆก็มีหนวดอ้า
อายุแล้วป๊าป๊านะ
อาอาทอนถิ่มแล้ว
โอ้ได้ได้แม่จะไปใส่บาตร
อ่าเห็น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 เอื้อยเล่นนะเห็นเอื้อยเล่นนะ ป้าป้าไปใส่บาตรป้า
ป้าพาไปใส่ป้า
เออคอยเฮ็ดแต่อย่าได้ยินชื่อยินเสียง เออถ้าว่าบ่ได้ยินชื่อยินเสียงก็คือบ่คัก เออถ้าว่าเฮ็ดแล้ว บัดจะได้ยิน ชื่อเสียงมาเพื่อไปนั่งน้ำ
โอ้ ป้าคน
พร้อมด้วยครอบครัวได้สร้างต้นประพุทธสองต้นต้นที่หนึ่ง
ตอนนี้สิเป็นย่างไปใส่เองเนาะ
อุทิศถึงดวงวิญญาณให้คือพ่อผมต้นที่สอง รอไปเชิญให้มาหาเป๋าด้วยเชิญ
ควักเอาว่านะควักเอาว่านะ
ผู้อาชื่อเท่าลี่ ได้เห็นต้นหนึ่งต้นอุทิศให้เจ้ากรรมใหญ่ในเวรขอให้ผู้หาหายพยาธิมาโดยเถิดขน้อยชื่อนางตัณหาสาลีได้จากต้นกระเพชรหนึ่งต้นมอบให้แก่เจ้ากรรมนายเวรก็ขอให้ผู้ขาชื่อนางตัณหาสาลีหายพยาธิมาโดยเถิดอาต่อมานี่ผู้ขาชื่อนางพ่อดี
ควักเอาช่อง ยัง บอกแล้วว่าช่องเดียวแล้วเนาะ ว่าเจ้าเดียวกัน
ได้จากต้นกระเพชร
<laughs> อาบุญเพิ่นว่า
อุทิศให้เจ้ากรรมแด่นายเวก็ให้ผู้ขาเจอหน้าข้อดีหายพยาธิโรคข้าด้วยเถิ
โดย บุญน้ำพอตู้ ยังเฮ้ยนะ
ด
ของใส่บาทบ่หรือว่าของยังน่ะนะ
ต่อมาตาผู้ขาเจอนางจันหอม
<laughs> บ่
ผู้เป็นลูกสาวพอ
อ๋อ ที่ถามนี่ว่าเขาสากบ่หรือว่าอันใส่บาทนะ โอ้ no no เอานะแม่เอานะแม่ลูกกูลูกกู
เป็นแบบว่า
โอ้
ได้เฮ็ดต้นหนึ่งต้น
เอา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 
ให้แม่
เอา
มาผู้เป็นแม่ เอ่อถ้าได้แหลกรับแล้วก็ขอให้ไปเป็นสีสุข
ยูเละ ไปแม่ยูเละไปเอารถขึ้นช่วยเพื่อนเธอน่ะติดท้องรถอยู่
ด้วยเถิด ต้นที่สอง ว่านั่งกินน้อย
เอ๊ะเอ๊ะอยู่
ผู้เป็น
เน่เน่
ลูกสาว ได้เฮ็ดต้นหนึ่งต้นให้แม่มาผู้เป็นแม่
เน่เน่ญาติเน่เน่เน่อ่ะ
ที่ได้ มรณภาพไปนั่นก็ขอให้หอดให้ถึง
สามคนได้น้องกะสบายดี
ผู้ให้มาหับจับเอาด้วยเถิด ต่อมาผู้ขาคือนั่งสิ่งผู้เป็นลูกสาวพร้อมด้วยครอบครัว
ใช่แล้ว ลงกับลงน้ำหลังใส่กับใส่ก้น
ได้สร้างต้นกระเพาะสองต้นต้นที่หนึ่งหากอุทิศทั้งดวงวิญญาณให้พอเนื่อง
บางแง่ทางนั้นก็จับบ่ได้ชิดเปิดชิดเปิดอยู่
และต้นที่สอง อุทิศทั้งดวงวิญญาณให้แม่คือแม่พ่อขอให้รอดให้ถึงให้มหาเป๋าด้วยเถิดขน้อยคือเท้าพ่วง
ไปเด้อบอกไปคุดไปคุดรถช่วยพ่อบุญเด้อ
นั่งหมุนได้เฮ็ดต้น สามต้น
<laughs> ติดท้องอยู่เดี๋ยวนี้
ต้นที่หนึ่ง
เอเล่อยู่
ให้แม่ตู้บุญตาต้นที่สอง
อีวาดเอ๊ะ เอ๊ะอยู่อีวาด
หากให้พ่อเฒ่าทุกต้นที่สามเฮ็ดให้เจ้า
เมบเล่อยู่เดี๋ยวนี้
และนายเวรแต่ขอให้หอดให้ถึงให้มหาเป๋าด้วยเถิดผู้ขาเจอนั่งถางพร้อมด้วยครอบครัว ได้สร้างต้นกระเพาะสองต้นต้นที่หนึ่ง
ว้าย
หากไปหาพอกิน
มากันเลย
ต้นที่สองหาเมนาง
พูดได้บาทอยู่พูดได้
ผู้ล่วงลับไปแล้วก็ขอให้หอดให้ถึงให้มาหาเป๋าด้วยเถิดขน่อยคือข้าวแพงพร้อมด้วยครอบครัว
อยู่ลางอยู่ตาราง อ่ะได้ซองเลย เมื่อก่อนมาดิ
ได้สร้างต้นกระเพาะสี่ต้น
เมื่อก่อนเด้อแล้วแล้ว <laughs> พุ่น
ต้นที่หนึ่งให้พ่อฉัน
อยู่พุ่น
ต้นที่สองให้แม่
<laughs> ยืนอยู่รักใต้ชิมันคุ้นๆเลยอย่าเคลื่อนมารับเก่าสากกัน
แม่เที่ยงบ่ เออและต้นที่สาม ให้ได้สองต้นที่สี่และให้เจ้ากรรมได้เวร
ว่าเที่ยวโอ้ฉันมาไม่สีแบบ
ถ้าได้รับแล้วก็ข้อขาดจะพาเพื่อนหายไปยาเทโลกผ้าด้วยเถิด
ทันสมัยเด้ ไปไปเมื่อก่อนเด้อเมื่อก่อนเด้อ
ข้าน้อยชื่อนางหวานใจ ได้จากต้นกระเพงหนึ่งอ่า
เออ ไปเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้
จากต้นกระเพง
สะท้องกะสิ
ต้นที่หนึ่ง
จบคลิปไปแล้วบัดนี้
อุทิศให้พ่อตีลา
สาวน้อยเจอกัน แน่น้องนะเด้อช้ำ บุยอยู่ พิง พิงกี้สบายดีก่อน ทุจ้าก่อนทุจ้าเร็ว งามแท้ผมนะ ผมแต่ว่านี่ได้นี่ สุดมันอยู่หัว พิง มาแน่หุ่นนะเดียวกันเลยนั่นน่ะหุ่นน่ะ แขนขาใหญ่แต่ว่าบ่ขาวคือเจ้า
น้องจับในลูกอะหิวจะให้งามนะ
<laughs> ผิวเงาได้สิ
ขาวแท้ให้น้องจับแน่น้องจับ
จับแน่มึงแน่มือใหญ่คือกันครับ
เออมึงไง
ฮะ
อ่าจับจับ
แน่นๆมือใหญ่คือกันฮะพุ่นทางสาบุญกัน มาเลยพุ่นเกือบลูกอยู่ในตะกร้ากันเลย
ดีดีแต่ไม่ได้ใส่บาทนะ
<laughs>
ฮะ คนกบใส่บาท
เห็นบ่ในหนัง
อ้าว
ถอดเกือบใช่บาสเลย
หยุดได้มาเพลงมาในเพลง มาหยุดได้มันนี่
ลูกชายข่อยว่าว่าชีลงใส่บาท ผลจุดท้ายรถ
หน้ารถกุญแจได้ปะ
เมื่อรถจุดท้ายนี่
เพื่อน
บอกสิเมื่อหายเข่าก่อน
พอมีแห้งดิ เอเล่อยู่หันแล้ว
ทางเข้าเนี่ย
อ่า
เอามันขางหนึ่งมันสูงเนี่ย
ไป แม่ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวอ่ะยังไม่ได้แม่ยังไม่ลูกช้ำเยี่ยวโจกโจกเลย
ขางหนึ่งมันกุ้งแบบ กุ้งท้องมันกุ้งกัน ล่อ ยางไล่มันนะ
เบิดเลยว่ะลูกสาวข่อย
แม่พนาตีนคอดขี้ดิน
ไม่ได้หรอกต้องคุด ต้องคุด
บ่คุดบ่ได้แล้วมัน
กิ๊กมันกัน
มันอันนั้นเลย
โล่มนะ
หาไม่นะ
ยากนะอืมพอดีกระเทิน
นอนเมบเลยสิ